Will's barely left the house in 2 years. We have tried.
Yes, but we haven't succeeded. Will needs to be allowed to feel like a man.
มาตามนัดค่ะกับ Box Movies แนะนำหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อย่าให้เสียเวลาไปเช็คกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพยนตร์ดราม่าโรแมนติกเรื่อง Me Before You ที่สร้างขึ้นจากนิยายขายดีของโจโจมอยส์กับเรื่องราวของลูอิซ่าหรือลู หญิงสาวที่ต้องออกจากงานเป็นเด็กเสิร์ฟโดยไม่คาดคิด เธอเลยต้องดิ้นรนหางานทำเพื่อดูแลครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยจะสู้ดีนัก จนในที่สุดเธอก็ได้ทำงานเป็นผู้ดูแล และเป็นเพื่อนให้วิลเทรนเนอร์ ชายหนุ่มอดีตนายแบงค์ที่ต้องอยู่บนรถเข็นจากอุบัติเหตุเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้โลกของเขาต้องเปลี่ยนไป จนถึงขั้นรู้สึกท้อแท้ในชีวิต ลุยซ่าจึงมุ่งมั่นที่จะทำให้เขาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด Me Before You นอกจากจะได้สองนักแสดงนำคือแซมคลัฟลินกับเอมิเลียคลาร์กที่เคมีเข้ากันแล้ว และที่สำคัญอีกอย่างก็เห็นจะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์สุดซึ้งถึง 9 เพลง ที่จะบิ้วอารมณ์คนดูให้น้ำตาไหลได้ 2 มิถุนายนนี้ไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ กับหนังที่จะทำให้ใครหลายคน กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
Do you know something, Clark? You are pretty much the only thing that makes me want to get up in the morning.
Wait for me to come.
มาต่อกันที่หนังเอาใจคอแอคชั่นแฟนตาซีกันหน่อยค่ะ หลังจากความสำเร็จของเต่านินจา ที่กวาดรายได้จากทั่วโลกมากกว่า 490 ล้านเหรียญสหรัฐ คราวนี้กลับมาจัดหนักความมันและความฮากันอีกครั้งสำหรับแฟนๆ เต่านินจา ในภาค Out of the Shadows หรือเต่านินจาจากเงาสู่ฮีโร่ โดยภาคนี้ 4 เต่าสุดเกรียนทั้งไมเคิลแองเจโล โดนาเทโล ลีโอนาร์โด และราฟาเอล จะต้องมารับมือกับวายร้ายอย่างเชเรดเดอร์ ที่ร่วมมือกับแบ็กสเตอร์ สต็อกแมน บีบ๊อบ และร็อกสเตดี้ที่มีเป้าหมายในการครองโลก เรียกว่าภาคนี้ได้ผู้กำกับคนใหม่อย่างเดฟกรีน ที่มาพร้อมเทคนิคและ special effect สุดมันสะใจ แถมยานพาหนะใหม่ของเหล่าเต่าทั้ง 4 Battle Wagon รถบรรทุกที่ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มอัตรา พร้อมกับฉากไล่ล่าทั้งบนบกและอากาศที่สุดมัน เหมือนกับอยู่ในการต่อสู้กับเหล่าเต่านินจาอย่างใกล้ชิด 2 มิถุนายนนี้ไประเบิดความมันพร้อมกันได้ในโรงภาพยนตร์ ส่วนสัปดาห์หน้าอย่าลืมมาเกาะติดขอบจอกันต่อนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดหนังดีที่น่าดู